สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าเมื่อวานนี้ก็สอนวิธีการนวดผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ที่เป็นสะบักจมเนาะค่ะเนาะหรือว่าเป็นปวดหลังปวดแอวปวดขาเนาะค่ะมื้อนี้เย้าก็มีวิธีแบบบ้านๆเฮามาอ่าสาธิตวิธีการนวดผ่อนคลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เปิดไลฟ์สดไว้ให้ข้าเจ้าค่ะพี่น้อง อันเสียงดังคือจังเครื่องสูบน้ำนะบ่แม่นเครื่องสูบน้ำเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นเสียงของอ่าคอมพิวเตอร์เหย้าค่ะพี่น้อง <laughs> อันอันคันมันบ่ดังจังซี่มันก็บ่เฮ็ดงานเด้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะจ้าพี่น้องมื้อนี้เหย้าก็มีวิธีการนวดแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีสากกระเบือเนาะค่ะเนาะสากกระเบือคิดว่าทุกครอบครัวเฮือนก็ต้องมีกันเบิดซุคนเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นสากกระเบืออันนี้เนาะค่ะทางอีสานเฮาก็สิบ่ค่อยมีกันทุกบ้านเนาะค่ะอาจสิมีเป็นบางบ้านเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสากกระเบืออันนี้เนาะค่ะเนาะทุกบ้านมีกันแน่นอนเนาะค่ะเนาะวิธีการนวดผ่อนคลายด้วยสากกระเบือเนาะค่ะทุกบ้านก็มีเบิดซุบ้านเนาะค่ะเพราะว่าเย้าเห็นหมู่บ้านนี่พี่ๆเพิ่นถามว่าโอ๊ยข่อยบ่มีลูกบอลข่อยบ่มีอันนี้ข่อยหาคนนวดบ่ได้เนาะค่ะเนาะเย้าก็เลยมีวิธีที่สิมานวดผ่อนคลายค่ะพี่น้องเนาะค่ะคันนวดซุมื้อเนาะค่ะคันนวดซุมื้อถ้าเส้นเฮาลอยเนาะค่ะเนาะหรือว่าเส้นเฮาอันนั้นมันก็สิบ่ปวดเนาะค่ะว่าเพราะว่าอ่าเย้าลองแล้วเนาะค่ะเนาะเย้าลองแล้วคือมันผ่อนคลายได้อีหลีเนาะค่ะเนาะนี่ผ่อนคลายได้จริงค่ะพี่น้องแต่ว่าหายนั่นยังบ่ทันได้รู้เนาะค่ะเพราะว่าเย้ายังบ่ทันได้จับถึกเส้นอีกอย่างหนึ่งเย้าก็บ่ค่อยรู้จักเส้นปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าวิธีการที่เฮานวดเองนั่นเฮารู้จักว่าเฮาเฮามีจุดเจ็บหม่องใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนาะค่ะพี่น้องเฮามาลงมือกันเลยเนาะค่ะมาเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะอันเก่าเมื่อวานนี้เย้าใส่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะลูกบอลกับลูกโลเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องเมื่อวานที่เย้าใส่เนาะค่ะอันนี้เอาไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะมาค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แต่งตัวอันนี่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ้านเฮากะอ่าแต่งตัวแบบสบายสบายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดากะสิอันนี้เอาไว้สักก่อนเนาะค่ะมาใส่เป็นหินหน่อยเนาะค่ะเนาะหินหน่อยเนาะค่ะเนาะอ่าแขนข้างนี้ยาวกับบ่อันบ่ใส่งานดีปานใดเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเฮากะเอาเอาไล่เอาไล่ไปถือกับหม่องเส้นมันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเส้นมันสิอยู่ระหว่างช่วงช่วงนี่ค่ะแล้วก็สิเอาหมอนออกสักก่อนเนาะนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาวิธีวิธีการวางวางเส้นยาวเนาะค่ะเนาะแล้ว แล้ว <coughs> ตัวเฮาเองสิรู้เนาะค่ะว่าเฮาเจ็บหม้องใดจุดใดที่เฮาเจ็บเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลื่อนเข้าเข้าไปใส่เนาะค่ะเพราะว่า เหย้าแขนข้างนี้เหย้าก็ใช้งานบ่ได้อ้าว ตามปกติปานใดเนาะค่ะแล้วแต่ว่าแขนข้างนี้ใช้งานบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันเบาๆใช้ได้อยู่เนาะค่ะเนาะเฮาก็เลื่อนใส่เอาเนาะค่ะเนาะ ถ้าถ้าเกิดผู้ใดมีก้อนหินที่มันเป็นนูนๆเนาะค่ะเนาะก็สามารถจับใส่ได้เด้อพี่น้องเนาะค่ะก้อนหินอยู่บ้านเฮาเป็นที่ที่มันเป็นนูนๆแล้วเฮาไปพ้อมาหม้องใดเนาะค่ะเนาะเฮาก็จับใส่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่คือ คือเหย้าถึกเส้นแล้วเนาะค่ะเนาะถึกถึกเส้น เนาะค่ะเหย้าก็สิกางแขนใส่เนาะค่ะเนาะ เส้นมันน่ะมันมันสิอยู่ระหว่างช่วงนี้เด้อเนาะค่ะพี่น้องอยู่เลยไหล่เฮาไปอีกหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะเวลาเวลาเฮาบีบถูกจุดมันมันก็สิปวดมึบๆอยู่บ่อนนี้นำเนาะค่ะมันสิปวดมึบๆอยู่บางช่วงไหล่เฮานี่นำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเลื่อนลงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเส้นมันอยู่ช่วงระหว่างนี้เนาะค่ะเฮากะ เฮากะเลื่อนไหล่ใส่ไปนำเนาะค่ะเนาะนี่ นี่คือวิธีการนวดกับสากกระเบือเฮาเนาะค่ะเนาะ เราก็สิปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะค่ะเนาะให้ให้เส้นเพิ่น เอ่อกระตุ้นกับก้อนหินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก่อนสิเอามานวดก็ล้างซะก่อนเด้อค่ะเด้อล้างให้มันสะอาดซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันสิแสบเนาะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องมันก็สิปวด มันก็สิปวดย่องไปเนาะค่ะปวดมาฮอดพี่เนาะค่ะเนาะ ฮอดพี่เนาะ หรือว่าเฮาสิเอียงใส่จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องนี่นี่คือเอียงใส่แล้วก็ใส่น้ำหนักลงไปเลยเนาะค่ะเนาะน้ำหนักลงไปเลย นี่คือน้ำหนักเพราะว่าเพิ่นสิอยู่ช่วง ช่วงหลังหลังหลังข้อต่อแขนเข้าไปนี่เนาะค่ะเนาะ อยู่ เลยหม่องกระดูกข้างเข้ามาอีกทั้งเทิงจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ ถ้าว่ามีคนดึงเส้นให้เนาะค่ะเนาะผู้ผู้ที่เพิ่นดึงดึงเส้นให้เป็นเนาะค่ะเนาะเพิ่นดึงเส้นให้ออกแล้วบัดทีนี้เฮาก็ บ่กี่มื้อเฮาก็เซาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่อันนี้เฮาบ่มีคนดึงให้เฮาก็นวดผ่อนคลายซะก่อนเนาะค่ะเนาะนวดนวดผ่อนคลายคันเฮานวดซุมื้อแล้วเฮาสามารถนวดถึกเส้นนั้นเนาะค่ะเนาะ คันว่าเส้นตัวนั้นมันลอยตัวขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเฮาก็อาจสิเซาได้ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่ออกบ้านบ่ได้เนาะค่ะเนาะอยู่บ้านก็นวดอยู่นำบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงนี้เหย้า เหย้านวดอยู่ตอนนี้เหย้าปวดฮอดพีเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่ามันถึกเส้นของมันพอดีเนาะค่ะเนาะถึกเส้นมันมันก็สิมี ก็สิซ่ามาฮอดปลายนิ้วเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะแล้วก็ปวดช่วงนี้ไปนำค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แขนเหย้ากะ กะว่างแขนยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่ามันปวดแห้งเนาะค่ะเนาะมันปวดเมื่อวานนี้เหย้านวดเนาะค่ะเนาะเหย้าก็บ่ได้ปวดเบิดมือเด้ค่ะพี่น้องบ่มีปวดเบิดมือเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันผ่อนคลายเส้นเฮามันอันมันคลายเส้นออกมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายาที่พี่เก๋เพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะยายาคลายเส้นนี่ก็พอทุเลาได้เนาะค่ะเนาะกะกลางเว้นก็บ่ค่อยปวดปานใดเนาะค่ะแต่ว่ากลางคืนคันว่านอนหูเมื่อโตขึ้นมาต้องมากินยาคลายเส้นที่เพิ่นส่งมาเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือคือเหย้านมนมอันนี้ขึ้นแล้วก็ ให้ไล่มันเข้าไปกับ เอ่อ สากเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือคือเฮาก็เอนเอาใส่เอาเนาะค่ะเนาะเฮาเอนใส่เอาจุดใดที่ว่ามันถูกเส้นเฮาเฮาเอนใส่เอาเนาะค่ะใส่แห้งคอยตามตามต้องการเนาะค่ะเนาะเริ่มแรกเฮาก็ค่อยๆซะก่อนเนาะค่ะพอนั้นมาเฮาก็ แห้งลงเลยเนาะค่ะเนาะ คันว่ามีคนดึงให้เนาะค่ะเนาะมันสิมีแห้งได้เนาะเนาะค่ะพี่น้องมันก็สิมีส่วนเจ็บกับส่วนมีแห้งปนกันเนาะค่ะเนาะ นี่คือวิธีการคลายเส้นนวดสะบักจมเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือวิธีการคลายเส้นนวดสะบักจมเนาะ เพราะว่าตัวเฮาเองเฮารู้จุดเลยเนาะค่ะหม้องใดที่เฮาปวด จุดใดที่เฮาปวดเนาะค่ะเนาะเฮานวดเองเนาะ แต่ว่าคันคันว่าเป็นหมอนวดอีหลีหมอนวดที่เพิ่นบ่ฮู้จักเส้นจับบ่ถูกเส้นก็ คือเก่าเนาะค่ะแต่ว่าถ้า เป็นหมอนวดที่เพิ่นผ่านการนวดคนหายมาแล้วเพิ่นฮู้จักเส้นเนาะค่ะเนาะก็ก็ดีหลายเนาะค่ะเนาะแล้วก็เซาไวพร้อมเนาะค่ะ อันนี้มือมือนี้ยาวสิสิอ่าเน้นใส่กับจุดนี้เลยเนาะค่ะเพราะว่าเยาปวดหม้องนี้หลายที่สุดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมือใหม่เยาสิสินวดหลังให้เบิ่งเนาะค่ะวิธีการนวดหลังให้เฮาเอ่อ คลาย คลายเส้นคลายเอ็นเฮาเนาะค่ะเนาะให้ ให้แบบว่า เอ่อบรรเทาปวดเนาะค่ะเนาะบรรเทาปวดขึ้นมาได้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะก็อาจสิเฮ็ดงานหนักมาแล้วก็ปวดตรงช่วงบ่าไหล่หรือปวดตรงช่วงเอว มาเนาะค่ะเนาะก็ เอามานวดได้เนาะค่ะเนาะเอาเอาสากกระเบือเฮาเนาะค่ะเนาะเอาหม่องโน่นมันเนาะค่ะเนาะเอามาจอใส่กับหลังเพราะว่านิ้วมือเฮาที่ว่าจับเส้นมันก็เป็นนิ้วมือน้อยๆก็จับเข้าเส้นได้เนาะค่ะเนาะเข้าเส้นได้จังซี่เนาะค่ะเนาะยาวบ่แม่นหมอนวด ดอกค่ะแต่ว่ากับพ่อเป็นจักน้อยค่ะพี่น้องเคยนวดให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เคยไปเรียนอยู่ค่ะแต่เรียนบ่จบค่ะพี่น้องเนาะ บิดใส่เอาเด้อค่ะพี่น้องหม้องใดมันเจ็บเฮาก็บิดใส่เอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเย้าสิเจ็บข้างนี้เนาะค่ะสิเจ็บข้างนี้หลายกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องมันปวดขึ้นมาฮอดปลายนิ้วเลยเนาะค่ะคันเฮาเฮ็ดถูกจุดของมันเนาะค่ะเนาะมันสิ สิอันนั้นขึ้นมาฮอดปลายนิ้วมือเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดที่นี้ยาวสิเอาสากกระเบือใหญ่เด้อเนาะค่ะพี่น้องบัดที่นี้เนาะค่ะสิเอาสากกระเบือใหญ่นอนลงจังซี่เนาะค่ะเดี๋ยวยาวก็สิเอาหลังเข้าไปใส่เอาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ กะเฮากะปิ้นใส่เนาะค่ะ ปิ้นให้มันถึกเส้นที่เฮาปวดเนาะค่ะเนาะ ปิ้นที่เฮานั่นใส่ให้มันถึกเส้นที่เฮาปวดเนาะค่ะเฮากะเลื่อนๆใส่เอาเนาะค่ะ เพราะว่าแขนข้างนี้เยามันใส่งานบ่ได้ตามปกติปานใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเป็นผู้เอ่อผู้ที่ปกติเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ยกแขนได้บ่ลำบากเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ่าสำหรับผู้ที่เป็น เป็นสะบักจมหรือว่าเป็นปวดหม้องนี้หรือว่าทางการแพทย์เพิ่นเอิ้นว่าอ่าพังผืดเนาะค่ะพังผืดมันก่อโตอยู่กับช่วงกระดูกต่อเฮาเนาะค่ะเนาะคือทางการแพทย์เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคนไทยเฮาก็สิเอิ้นสะบักจมเนาะค่ะเนาะจ้า คลิปมันก็ยาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยาวก็สินวดเจ้าของไปเรื่อยๆเนาะค่ะสินวดเจ้าของไปเรื่อยๆแล้วก็ก็สินวดหลังไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าคลิปนี้เนาะค่ะเนาะยาวก็มีวิธีผ่อนคลายให้พี่น้องในรูปแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะเพราะว่าอ่าส่วนมากแล้วก็อ่าบ่มีผู้ใดสินวดเป็นเนาะค่ะนำบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาก็มานวดเอาเองด้วยสากกระเบือเนาะค่ะพี่น้องด้วยสากกระเบือเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นก้อนหินค่ะผู้ใดมีก้อนหินเนาะค่ะก้อนหินกลมๆเนาะค่ะเนาะหรือว่าให้มันสูงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาจังค่อยสิบ่ได้เอนตัวเข้าไปหามันคักปานใดเนาะค่ะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งวิธีการนวดเฮาเนาะค่ะนวดเจ้าของเองก็สิฮู้เองว่าหม้องใดจุดใดที่เฮาเจ็บเนาะค่ะเฮาก็เน้นเข้าไปใส่เนาะค่ะเนาะเน้นเข้าไปใส่แล้วมันก็สิ อ่าก็สิรู้ถึงอาการเนาะค่ะ อาการมันก็สิชาไปฮอดปลายนิ้วเฮาเนาะค่ะ นั่นคือถูกเส้นแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วเยาก็มีวิธีให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะมีวิธีให้พี่น้องอ่าพอได้ผ่อนคลายช่วยเหลือเจ้าของได้เนาะค่ะเนาะอ่าเพราะว่าคันเฮาไปหาหมอนวดเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะหรือว่าบางคนก็อาจสิบ่มีเงินไปจ่ายค่าหมอนวดเนาะค่ะเนาะเยาก็เว้าถึงสถานการณ์ไปเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอ่าคันเป็นประโยชน์เนาะค่ะเนาะอ่าคันเป็นประโยชน์ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้เย้าเนาะค่ะเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายค่ะ